2อาหารมื้อเย็นที่ดันน้ำหนักพุ่ง วันนี้พี่เสือมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่อง2อาหารมื้อเย็นที่ดันน้ำหนักพุ่ง ร่างกายของคุณมีระบบพลังงานที่คุณใช้อยู่2ระบบด้วยกัน 1 ก็ใช้น้ำตาล 2 ก็คือใช้ไขมัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณมีน้ำตาล ร่างกายของคุณจะใช้น้ำตาลก่อน แล้วก็ไม่ใช้ไขมันสะสมออกมาใช้ ดังนั้นที่คุณเคยเข้าใจว่าถ้าอยากลดน้ำหนัก ต้องไม่ทานของมันของทอด ต้องทานน้อยๆ ออกกำลังกายหนักๆ มันไม่เป็นความจริง แต่สิ่งสำคัญคือเขารู้สาเหตุในการที่คุณอ้วน มันเกิดจากที่คุณใช้น้ำตาลมากเกินไป คุณมีน้ำตาลในร่างกายมากเกินไป ดังนั้นถ้าอาหารเย็นของคุณเป็นอาหารเย็นที่มีน้ำตาลเยอะ หรือมีอาหารที่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ง่าย การลดน้ำหนักของคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จ คราวนี้อาหารเย็น2อย่างที่หลายๆคนเชื่อกันว่า ทานแล้วจะผอมลง แต่ไม่ผอมลงสักที มีอะไรบ้าง 1. สลัดผัก ไม่ใช่หมายความว่าจะทานไม่ได้ พวกสลัดทานได้ แต่สลัดทานไม่ได้คือ สลัดที่มีผักหัวอยู่เยอะ ผักหัว เช่น ข้าวโพด เผือก มัน ฟักทอง ข้าวโพดครึ่งฝัก มีค่าเท่ากับข้าว1ทัพพีแล้วนะ บางคนคิดว่าทานสลัดผักน่าจะผอม ดังนั้นพวกข้าวโพด เผือก มัน ฟักทอง พวกแป้งพวกนี้ก็จะย่อยแล้วกลายเป็นน้ำตาล ทำให้ตอนเย็นระดับน้ำตาลในเลือดของคุณสูง พอระดับน้ำตาลในเลือดของคุณสูง ร่างกายก็ไม่เอาไขมันมาใช้ คุณต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาสลัดของคุณ เป็นสลัดที่มีเนื้อสัตว์บ้าง เป็นสลัดที่มีไข่ เป็นสลัดที่มีปลา แต่ไม่ใช่สลัดที่มีผักหัวเยอะเพราะแป้งสูง 2ถ้าอยากผอม ให้งดมื้อเย็นไปทานผลไม้แทน แล้วก็งงทำไมไม่ผอมสักที เพราะว่าจริงๆแล้ว ผลไม้เป็นแป้งกับน้ำตาลโดยธรรมชาติ ถ้าเป็นผลไม้ดิบ แป้งอาจจะเยอะหน่อย น้ำตาลไม่มาก แต่ถ้าเป็นผลไม้สุก น้ำตาลจะสูง เพราะว่าแป้งถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ดังนั้นถ้าคุณทานผลไม้มื้อเย็น ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะสูงขึ้นมากเลย แล้วทำให้ร่างกายของคุณก็ต้องเอาน้ำตาลจากที่คุณทานผลไม้นำไปใช้ก่อน ไม่ได้เอาไขมันสะสมมาใช้เลย คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมที่ผ่านมาคุณทานมื้อแบบผิดๆมา แล้วก็งงว่าทำไมคุณถึงไม่ผอม ต่อไปนี้คุณต้องระวังดีๆนะคะ อาหาร2อย่าง เช่น สลัด ถ้าจะทานสลัด ก็ต้องเป็นสลัดเนื้อสัตว์ ไม่ใช่สลัดที่มีผักหัวเยอะ ผลไม้ทานได้ แต่ต้องทานร่วมมื้อไปเลย แล้วไม่ควรทานผลไม้ในมื้อเย็น มื้อเย็นไม่ควรทานแป้งเยอะ ไม่ควรทานน้ำตาลเยอะ ดังนั้นลองเอาเทคนิคนี้ลองไปปรับใช้ดู ถ้าชอบพี่เสือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เสือบ้างนะคะ